ใครบอกรถคลาสสิกซิ่งไม่ได้นะครับ ช่วงล่างไม่ดีขี่ control ยาก ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่กับ Triumph Speed Twin เอ้ย ใช่ป่าวะ เออ เอาใหม่
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
Speed Twin 1,200นะครับ ที่ใช้คำว่าเมื่อกี้ผมไปขี่ในสนามพีระโคตรมัน เป็นรถที่หน้าตาดูคลาสสิกยิ่งนักนะครับ แต่ใช้คำว่าอยู่บนถนน อย่าไปดันเชียว ถ้าเจอพวกตึงๆ นี่ใช้คำว่าเขาอาจจะหนีไปปลิวได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ถ้านั่ง riding position รวมถึงกำลังรอบเครื่องหลาย ๆ อย่าง และบวกกับพอปี 2025 เนี่ยเขามีในส่วนของตัว IMU เพิ่มขึ้นมา มี Optimize Traction Control Optimize ABS นะครับคำว่า IMU คือรถจะรู้สถานะรถเอียง นี่คือเทคโนโลยีที่อยู่ในรถซิ่ง แต่ Triumph ใส่อยู่ในรถคลาสสิกนะครับ ใช้คำว่าหน้าตาถึงจะคลาสสิกแต่อย่าเผลอไปดันเลย เพราะว่าเทคโนโลยีคันเร่งไฟฟ้าโหมดการขับขี่มาแบบจัดเต็มนะครับ แล้วพอตัวเนี้ยด้วยความเป็น Speed Twin 1,200เนี่ย Triumph เขาเหมือนเขารวบยอดระหว่าง Speed Twin กับ Thruxton ในอดีตมาเป็นในตัว gen นี้นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Thruxton 1,200ไม่มีผลิตแล้วนะครับเขาเลยเหมือนเป็นออปชันได้ว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยตอนเนี้ยมีออปชันตรงที่ว่าจองล็อตแรก ๆ ที่ตอนเนี้ยเขาจะมีแถมคือจะมีแถมในส่วนของตัวแฮนด์จับโช้คเบาะตูดมด ถ้าเราใส่ 2 อย่างนี้จาก Speed Twin จะกลายเป็น Thruxton 1,200ทันทีทำให้จะมีเบาะ 2 ชุดแล้วก็แฮนด์2ชุดใครซื้อล็อตแรกพันก็คือได้ 2 ชุดเลยนะครับแต่ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยอันนี้เป็นโปรโมชั่นช่วงแรกนะครับซึ่งข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งคือ ถ้าเราดูที่พักเท้าเนี่ยเขาจะเป็นพักเท้าที่เหมือนย่องขึ้นมาละเวลาท่าการขับขี่นะจะย่องขึ้นมา จะต่างกับตัว Speed Twin 900 ที่เครื่องเล็กกว่า ถ้านั่ง riding position ก็จะไม่เหมือนกันพักเท้าจะอยู่เตี้ยกว่าเลี้ยวนิดนึงติดเลี้ยวนิดนึงติดนะครับแต่เข้าใจเพราะนั่นคือรถคลาสสิกแต่พอเนี่ยเขาเหมือนผสมผสานในตัว1,200ที่มีความเป็น Thruxton ด้วยนะพักเท้าเขาย่องขึ้นมา มีความเป็น cafe racer หน่อยๆทำให้เมื่อกี้ผมเลี้ยวเข่าเช็ดพื้นพักเท้าไม่ติดนะครับแล้วก็ถ้านั่งขับขี่ใช้ว่ามันมากและรถตึงมาก6เกียร์แบบตึงๆเลยนะครับและสำคัญคือช่วงล่างช่วงล่างหน้า Marzocchi หลังได้เป็น Öhlins นะครับโช้คและ Brembo ในส่วนคาลิเปอร์หน้าได้ Brembo Stylema นะครับก่อนหน้านี้จะเป็น M50 ซึ่ง Stylema เราจะเห็นอยู่ใน Superbike 200 แรงม้านะครับ แต่ Triumph ใส่อยู่มาให้ใน 2025 Speed Twin 1,200ด้วย ใช้คำว่า performance คันนี้นี่คือถือว่าหน้าตาเป็นคลาสสิก แต่ผมบอกเลยว่ารถสปอร์ตในบางรุ่น อย่าเผลอไปดันนะครับ เพราะเขาอาจจะฉีกเราไปปลิวเลยก็ได้ และสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกก็คือเรื่องตัวเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ในตัวนี้เขาก็จะเป็นจากแต่ก่อนเป็นไมล์2ลูกเขารวมเป็นไมล์ลูกเดียว ไมล์ก็จะเป็นคล้ายๆกันในตัว Triumph Trident 660 นะที่จะเป็นไมล์กลม จะได้ฟีเจอร์ตรงที่ว่าเราสามารถซื้อออปชันเพิ่มเติมในส่วนที่เชื่อมต่อกับมือถือ ให้รับสายโทรศัพท์เปลี่ยนเพลง รวมถึงโชว์แผนที่เป็นลูกศรนะว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยอยู่ที่หน้าเรือนไมล์ได้แต่อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ Triumph ให้ Quick Shifter มาเลยขึ้นและลงนะครับกับรถเดิมไม่ใช่เป็นออปชันซื้อเพิ่มนะครับมาให้กับรถในตัว Speed Twin 1,200เลยมันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอย่ามองว่าเป็นคลาสสิกแล้วไม่แรง performance ไม่มี อันนั้นไม่ใช่ Triumph Speed Twin 1,200ในปี 2025 นะครับ